สามารถคิด
สอนอ่านประสมสระเออ กอ เออ เกอ ขอ เออ เคอ คอ เออ เคอ งอ เออ เงอ จอ เออ เจอ ชอ เออ เฉอ ชอ เออ เชอ ซอ เออ เซอ ยอ เออ เยอ ดอ เออ เดอ ปอ เออ เตอ ถอ เออ เถอ ทอ เออ เธอ นอ เออ เนอ วอ เออ เบอ ปอ เออ เปอ ผอ เออ เผอ ฝอ เออ เฝอ พอ เออ เพอ ปอ เออ เปอ มอ เออ เมอ ยอ เออ เยอ รอ เออ เรอ ลอ เออ เลอ วอ เออ เวอ สอ เออ เสอ หอ เออ เหอ อ เออ เออ ฮอ เออ เฮอ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ